สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าแสงทองสองทางก็มาพร้อมกับสามเหรียญชนิดราคาสิบบาท วันนี้ ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามและก็โดดเด่นนะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนนั้น ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่กำลังมีกระแสนะครับและก็มีค่านิยมในการเก็บสะสม บางท่านนั้นก็นำไปทำการเก็งกำไรต่างๆนะครับส่วนการเก็งกำไรนั้นพี่น้องจะต้องดู ความสวยงามของเหรียญ จำนวนการผลิต และที่สำคัญ ราคาการประเมิน ยู เอ็น ซี นั่นเองนะครับ ส่วนหลายๆท่านนั้นก็อาจจะเลือกเก็บในความรักความชอบต่างๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละท่านนะครับว่าจะเลือกเก็บในลักษณะแบบใดนะครับในเป้าหมายยังไงนั่นเองนะครับเหรียญที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทนะครับเดี๋ยวจะแกะตลับให้พี่น้องดูนะครับ เหรียญที่ น่าเก็บสะสม นะครับในช่วงนี้ คงหนีไม่พ้นเหรียญชนิดราคาสิบบาทเป็นแน่นะครับเนื่องจากว่ามี หลายปีพศด้วยกันนะครับหลายปีพศที่มีราคาการประเมินนั้นสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับตัวอย่างนะครับเช่นเหรียญนี้นะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเราจะเห็นถึงความสวยงามและความโดดเด่นนะครับลวดลายต่างๆของ เหรียญกระสาบรุ่นนี้นะครับซึ่งผลิตออกมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับรวมได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ปีพศด้วยกันนะครับ รวม ยี่สิบเอ็ด ปีพศด้วยกันนะครับอ่าของเหรียญรุ่นเก่าแบบนี้นะครับอ่าส่วนเหรียญรุ่นใหม่นั้นก็เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าซึ่งจะเป็นเหรียญถัดไปนั่นเองด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับส่วนวงขอบนั้นเราจะเห็นได้ถึงความสมบูรณ์ของเขาไม่ว่าจะเป็นวงขอบด้านในนะครับทองเหลืองหรือว่าวงขอบด้านนอกนะครับเราจะเห็นสันขอบนั้นขึ้น แบบสม่ำเสมอกันนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นได้ว่ามีการปั๊มเบี้ยวต่างๆนะครับปั๊มเบี้ยวทำให้ลวดลายต่างๆทำให้ ขอบเหรียญสีทองนี้มันหายไปนะครับอาจจะเป็นสีเงินบ้างหรือว่าอาจจะเป็นขอบซ้อนบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครมีความต้องการในลักษณะแบบใดนะครับนี่คือด้านหน้านะครับส่วนวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบเราจะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะมีเหรียญกระสาบที่ระลึกหมุนเวียนนะครับอ่าเหรียญ กระสาบที่ระลึกในวาระต่างๆที่เป็นโลหะสองสีนะครับจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับและก็คล้ายๆกันอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งก็คือเหรียญชนิดราคาสองบาทนั่นเองนะครับจะเป็นวงขอบคล้ายๆกันนะครับส่วนด้านหลัง กลางเหรียญนั้นมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับดูนะครับเหรียญที่มีความสึกหรอต่างๆนะครับท่านใดที่เล่นเหรียญนะครับอยากจะให้ดูหนึ่งพวกพระปรางต่างๆนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับมันจะมีลวดลายที่หนาขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือการสึกหรอนะครับอ่าหนาจนไม่มีลวดลายเลยเห็นไหมนะครับตรงนี้นะครับก็คือจุดที่สูงที่สุดนะครับมันจะถูกโดนกระแทกต่างๆนะครับโดนกระแทกโดยเหรียญต่างๆหรือว่ากระแทกกับพื้นกระแทกกับสิ่งของต่างๆนั่นเองนะครับจึงทำให้เหรียญนั้นมีความสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับให้ดูตรงสันนูนขึ้นสูงสุดนั่นเองนะครับหรือว่าจุดสูงสุดนั่นแหละนะครับในพระปรางต่างๆนะครับปรางเล็กปรางใหญ่นะครับอ่าส่วนลวดลายต่างๆเราก็สามารถดูได้นะครับดูจากความคมชัดของอ่าลักษณะของ ตัวอักษรต่างๆตัวเลขต่างๆนั่นเองนะครับดูความคมชัดของเขานะครับไม่แตกหรือว่าไม่ใหญ่หนานะครับอ่าตัวนั้นก็อาจจะเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งปีพศนี้มียอดการผลิตถึง หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับนี่คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ถือได้ว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวเราไปดูอีกเหรียญนะครับอีกสองเหรียญนะครับสองปีพศกันนะครับว่ามีความน่าเก็บสะสมมากน้อยขนาดไหน เหรียญสิบบาทแบบใหม่ ซึ่งเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับอาแสงทองสองทางก็เคยพูดในหลายคลิปนะครับก็เคยทำคลิปออกมาเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับหลายปีพศด้วยกันนะครับที่มีความสวยงามและก็น่าเก็บสะสมนะครับจริงๆแล้วก็น่าเก็บสะสมทั้งสิบปีพศด้วยกันนะครับก็คือที่ผลิตมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับรวมทั้งสิ้นสิบปีพศด้วยกันนะครับ ทั้งสิบปีพศนี้ก็จะมีราคาการประเมินและยอดการผลิตนั้นแตกต่างกันบางปีพศผลิตออกมาน้อยแต่ราคาการประเมินต่ำ ก็มีนะครับบางปีพศผลิตออกมาเยอะ ราคาการประเมินสูงก็มีนะครับต่ำก็มีสูงก็มีนะครับอ่าวันนี้เรามาดูของปีพศนี้แล้วกันนะครับปีพศนี้นะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับในวงขอบก็จะระบุเหมือนกันกับแบบพระเศียรเล็กนะครับแต่อาจจะต่างกันที่ตัวอักษรต่างๆนะครับอ่ามาดูว่าทำไมมันต่างกันนะครับตัวอักษรต่างๆก็อาจจะมีความแตกต่างกันนะครับอาจจะสั้นและอาจจะยาวที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ อ่าเราดูนะครับอาจจะแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับ การระบุด้านหน้าเหมือนกันนะครับจะแตกต่างกันที่ดีไซน์ของเหรียญนั่นเองวงขอบนะครับเหมือนกันหมดนะครับเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกหมุนเวียนเหรียญที่ระลึกที่เป็นตามวาระต่างๆนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับกลางเหรียญนั้นเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีความโดดเด่นและความสวยงามบาง เหรียญนะครับบางเหรียญนั้นเราจะเห็นได้ว่าพวกลวดลายต่างๆนั้นจะล้นออกมานะครับคล้ายๆกับเหรียญ ที่ระลึกต่างๆนะครับที่เป็นลักษณะ ปั๊มลวดลายล้นนะครับอันนั้นเขาตั้งใจให้ล้นแต่อันนี้นะครับก็คือมันล้นด้วย ความ ผิดปกติของเขานะครับอ่าก็คือปั๊มแล้วเนื้อมันล้นนั่นเองอาจจะทำให้อ่าลวดลายต่างๆนั้นมันล้นออกมานะครับ ส่วนลวดลายนะครับที่มันล้นออกมาลักษณะแบบนี้นะครับแสงทองสองทางก็มีอยู่หลายเหรียญด้วยกันนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับที่มีลวดลายของพระปรางหรือว่าลวดลายของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันล้นออกมาตรงเนื้อสีเงินเงินนะครับอันนั้นก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรนะครับก็ยังถือได้ว่าเป็นเหรียญที่เป็นปกติอยู่นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พี่น้องผลิตออกมาทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ความสวยงามนั้นไม่ได้แพ้ปีใดเลยนะครับปีพศนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกนะครับ เหรียญของรัชกาลที่เก้าทุกรุ่นทุกปีพศนะครับมีความน่าเก็บสะสมและก็ มีราคาที่เปลี่ยนแปลงกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพียงแค่ สามถึงสี่ ปีนะครับราคาปรับขยับขึ้นหลายรุ่นหลายปีพศด้วยกันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั้นยอดการผลิตถือว่าพอได้นะครับพอได้เลยทีเดียวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านเศษๆนะครับและอีกเหรียญหนึ่งพี่น้อง เรามาดูนะครับอีกเหรียญนี้นะครับถือได้ว่าสวยงามอีกปีพศหนึ่ง นะครับด้านหน้านี้เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับส่วนถ้าพี่น้องจะเก็บสะสมนะครับก็ให้เลือกเก็บสะสมในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับลวดลายต่างๆนั้นยังคงอยู่นะครับการบุบการเบี้ยวนั้นเรายังหาเลือกได้นะครับเรายังหาเลือกได้ในระบบหมุนเวียนเหรียญรุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับด้านหน้าระบุเหมือนกันวงขอบเหมือนกันนะครับส่วนด้านหลังนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างแม้แต่ปีพศนะครับเรามาดูนะครับว่าทำไมถึงเอามาให้ดูทั้งสองเหรียญนะครับซึ่งเหรียญ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับอ่ามันก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันแต่ความ แตกต่างนะครับความแตกต่างเราก็จะเห็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่าอันนี้ก็คือล้นมาน้อยเนาะล้นมาก็ค่อนข้างที่จะอ่าพอเรารู้ว่ามันมันล้นออกมานะครับแต่ตัวนี้ก็คือยังอยู่ในกรอบนั่นเองนะครับและมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่แสงทองสองทางไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะครับก็คือล้นออกมาจนถึงตัวอักษรเลยทีเดียวนะครับแต่ตัวนั้นก็รับซื้อมานะครับในเหรียญละหนึ่งร้อยบาท <coughs> นะครับ รับซื้อมาในเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีนะครับพี่น้องมีเหรียญรุ่นใหม่ๆนะครับที่ลวดลายของแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าลวดลายของอ่าพระปรางนะครับที่พิมพ์ล้นออกมาเยอะๆนะครับที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับก็ สภาพเหรียญสวยๆนะครับก็ติดต่อแสงทองสองทางมาได้นะครับยินดีรับกับพี่ๆน้องๆนะครับส่วนราคานั้นเรามาพูดคุยกันตกลงกันว่าสภาพเหรียญนั้นมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับอ่านะครับตัวนี้อ่าก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่ สวยงามนะครับ ถึงแม้ว่าราคาการประเมินเขาจะค่อนข้างต่ำนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ต่อเหรียญ แต่การซื้อขายนั้นเราจะเห็นการซื้อขายกับเหรียญที่เป็น ลักษณะเหรียญ สภาพเหรียญ ยู เอ็น ซี นั่นเองนะครับ ก็ยังอยู่ในหลอดในถุงต่างๆนะครับ ที่เห็นซื้อขายส่วนทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญพวกที่มีความพิเศษต่างๆ นั่นเองที่มีการซื้อขายกันนะครับ ส่วนเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องมีพวกลวดลายต่างๆ มันล้น หรือว่ามีความโดดเด่นและความสวยงามลักษณะแบบไหนก็ขอให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้กับแสงทองสองทางนะครับ ปี ห้าห้า นั้นถือว่าเป็นตัวเลขที่มีความสวยงามนะครับ อ่านะครับ ควรจะเก็บเอาไว้บ้างนะครับ เหรียญแปลกๆ ปีพศที่มันตองอย่างเงี้ยนะครับ อ่า น่าเก็บสะสม แต่ก็ขอให้มันอยู่ในลักษณะที่สมบูรณ์นั่นเอง นะครับ นี่ก็คือเหรียญทั้งสามปีพศนะครับ สามปีพศที่ มีความน่าเก็บสะสมนะครับ มีความน่าเก็บสะสมนั่นเองนะครับ ก็อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ขอฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับ จะเก็บสะสมต้องฝาก ตั้งเป้านะครับ อ่า เราก็ต้องตั้งเป้าให้กับตัวเองว่าเราสะสมเพื่ออะไรนะครับ เราจะเก็บได้ถูกทาง ไม่ได้สเปะสปะนะครับ อ่า เดินได้ถูกทางนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ